นายกรัฐมนตรีเตรียมเดินหน้าทุกมาตรการเยียวยาประชาชน รู้กันแน่ลุ้น ยี่สิบแปด เมษายนนี้ เตรียมพร้อมงบประมาณมาแล้ว สามจุดแปด แสนล้านบาท เตรียมข้อเสนอเยียวยาพร้อมกับฟื้นฟูเศรษฐกิจ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ Esan Zap เชื่อว่าตอนนี้ประชาชนหลายคนรอคอยความหวังจากทางรัฐบาลในการเยียวยาทุกมาตรการไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน หรือแม้กระทั่งเราผูกพันนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด นายกรัฐมนตรีค่ะ เตรียมประชุมร่วมกับเอกชน สาม สมาคม ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ หารือแนวทางกระจายวัคซีน รับข้อเสนอเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังเตรียมงบประมาณกว่า สามจุดแปด แสนล้านบาทค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล พร้อมกับข้อมูลจากแหล่งข่าวทางฐานเศรษฐกิจนะคะ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เชิญภาคเอกชนอาทิ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน ซึ่งจะหารือแล้วก็เชิญมาประชุมเกี่ยวกับแนวทางการจัดหาและกระจายวัคซีนของภาคเอกชน ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ภายหลังภาคเอกชนแสดงความประสงค์ในการจัดหาวัคซีนร่วมกับภาครัฐ เพื่อกระจายสู่บุคลากรในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งมีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการหารือในครั้งนี้ความหวังของพี่น้องประชาชนอยากให้ทางรัฐบาลเดินหน้าทุกมาตรการในการเยียวยาประชาชนไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะคนละครึ่งมสามสิบสามเรารักกันหรือแม้กระทั่งเราผูกพันนะคะซึ่งนางสาวไตรสุรียังกล่าวเพิ่มเติมว่า นายกรัฐมนตรีรับทราบเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยรัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรค การดูแลพยาบาล รวมไปถึงการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยตอนนี้รัฐบาลเตรียมงบประมาณกว่า สามจุดแปด แสนล้านบาท สำหรับเยียวยาประชาชนและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการระบาดระลอกใหม่ ซึ่งจะมีทั้งโครงการกระตุ้นการใช้จ่าย โครงการกระตุ้นการบริโภค รวมถึงการลงทุน อันก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในพื้นที่ ดังนั้นขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอและจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดถ้าหากมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ความพร้อมในการเยียวยาประชาชนจะกลับมาหรือเปล่าในส่วนของทุกมาตรการตอนนี้ไม่มีใครสามารถตอบคำถามนี้ได้นะคะคุณผู้ชม นอกจากรอในส่วนของนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการประชุมและเดินหน้าทุกมาตรการในการเยียวยาประชาชนหรือเปล่า แต่ที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามมาแน่นอนค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเคยได้รับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ในครั้งนี้นะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมนี้โครงการกลับมาแน่นอน จะได้รับที่ สามพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิม หรือว่าจะเพิ่มวงเงินก็ต้องมาติดตามข้อมูลข่าวสาร แต่ที่แน่ๆเราชนะค่ะ แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแน่นอน ซึ่งรับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด ยี่สิบแปด รู้กันแน่นอนในส่วนของมาตรการต่างๆที่หลายคนรอคอย เราชนะเราเที่ยวด้วยกัน เราผูกพัน หรือแม้กระทั่งมสามสิบสาม เราละกันจะกลับมาหรือเปล่า ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยคู่ฟ้า ฐานเศรษฐกิจและทำเนียบรัฐบาล ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ